ที่คุณดื่มน้ำบ่อย หิวน้ำบ่อย คุณอาจจะเป็นโรคเบาจืด โรคเบาจืดเกิดจากความผิดปกติของร่างกาย เกิดจากสมดุลของน้ำผิดปกติ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกว่าหิวน้ำตลอดเวลา ทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตปัสสาวะจำนวนมากอีกด้วย โดยปกติเนี่ยร่างกายจะผลิตปัสสาวะจำนวน หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวัน แต่หากผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาจืด อาจส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยปัสสาวะถึง ยี่สิบ ลิตรต่อวัน มาเช็คเจ็ดสัญญาณของโรคเบาจืดกันค่ะ หนึ่ง มีปัญหาในการนอนหลับ สอง มีไข้ สาม อาเจียน สี่ ท้องผูก ห้า การเจริญเติบโตช้ากว่าปกติ หก น้ำหนักลดผิดปกติ เจ็ด ปัสสาวะบ่อยจนผิดปกติค่ะ